สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับธัญพืชเมืองหนาวที่ปลูกในประเทศไทยกันนะคะ ชนิดที่หนึ่งเป็นข้าวสาลีขนมปังค่ะ หรือว่า bread wheat นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์เสมิงสอง ก็จะมีลักษณะรวงเป็นแบบนี้นะคะ ชนิดที่สองก็จะเป็นข้าวสาลีดูรัมนะคะ เราก็จะนิยมนำไปแปรรูปเป็นเส้นพาสต้าหรือว่าเส้นมักกะโรนีค่ะ โดยลักษณะรวงก็จะมีหางยาวแบบนี้นะคะ สีดำบ้าง สีเขียวบ้าง ถัดไปก็จะเป็นข้าวทริติเคลี่นะคะ เราก็จะนิยมนำมาทำเป็นแป้งนะคะ หรือว่าน้ำคั้นต้นอ่อนนะคะ รวมไปถึงการทำช่อแห้งด้วยนะคะ เนื่องจากลักษณะรวงเนี่ยมีความสวยงามเรียวยาวนะคะ ส่วนชนิดอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ก็จะเป็นลักษณะรวงเป็นแบบแตกต่างไปจากสามชนิดเมื่อกี้นะคะ เราก็จะนำไปแปรรูปเป็นอาหารเช้าซีเรียลนะคะ หรือว่านมข้าวโอ๊ตนั่นเองค่ะ ธัญพืชเมืองหนาวในประเทศไทยนะคะ จะเริ่มปลูกตั้งแต่พฤศจิกายนนะคะ ถึงเก็บเกี่ยวประมาณเดือนมีนาคมของทุกปีค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ